สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูรำไพอีกแล้วนะคะสำหรับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะสำหรับชั่วโมงนี้เราจะเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่หกนะคะ เรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้จากคลิปวิดีโอ และหนังสือเรียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ ใครไม่อยากพลาดการทำกิจกรรมในหนังสือแบบฝึกหัด ก็ต้องดูวิดีโอนี้ให้จบนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะว่า ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาในชั่วโมงนี้นะคะ เราไปดูตัวชี้วัดที่เราจะต้องปฏิบัติได้กันก่อนค่ะ นั่นก็คือบอกพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของตนเอง และผู้อื่นที่อยู่ในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลายนะคะสำหรับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะคะ เราจะเรียนรู้อยู่สองหัวข้อนะคะ นั่นก็คือหัวข้อที่หนึ่ง พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น เราจะไปเรียนรู้จากคลิปวิดีโอสั้นๆ แต่ได้ความรู้นะคะ แล้วหลังจากนั้นจะมาพบกับคุณครูอีกครั้งในหัวข้อที่สอง เรื่องสาเหตุที่ทำให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตมีความแตกต่างกันนะคะ เด็กๆพร้อมจะไปชมคลิปวิดีโอแล้วนะคะ งั้นเราไปกันเลยค่ะ
การดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลาย พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ แต่จากการติดต่อค้าขายและการเข้ามาอาศัยอยู่ของคนต่างชาติทำให้เกิดกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลาย มาดูการทักทายกันนะครับ การทักทายเป็นการพูดคุยกันเพื่อสอบถามความเป็นอยู่อย่างเป็นกันเอง การทักทายของคนไทยจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ พร้อมทั้งยกมือไหว้ ชาวมุสลิมจะทักทายกันโดยการจับมือเรียกว่าสลาม นอกจากนี้ยังมีการทักทายโดยการโบกมือ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ได้รับมาจากต่างชาตินะครับ ต่อมานะครับ มาดูการทำความเคารพกันนะครับ การเคารพเป็นการแสดงความให้เกียรติแก่ผู้อื่นอย่างเหมาะสม ในโอกาสต่างๆ การแสดงความเคารพควรปฏิบัติทั้งกาย วาจา และใจ เช่น การกราบพระ การไหว้พ่อแม่ ครูอาจารย์ การโค้งคำนับ มาดูการปฏิบัติตนตามศาสนพิธีกันนะครับ ศาสนพิธีเป็นพิธีกรรมทางศาสนาที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา ประเทศไทยเป็นประเทศที่ให้เสรีภาพแก่ประชาชนในการนับถือศาสนา เพราะศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนทำความดี ศาสนิกชนของแต่ละศาสนาจึงควรนำหลักคำสอนมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน และปฏิบัติตนในการเข้าร่วมศาสนพิธีอย่างถูกต้อง และนี่คือภาพของพุทธศาสนิกชนไปเข้าร่วมพิธีกรรมในวันสำคัญทางศาสนานะครับ มุสลิมจะทำพิธีละหมาดวันละห้าเวลา ชาวคริสต์จะไปประกอบพิธีกรรมในโบสถ์คริสต์ทุกวันอาทิตย์ มาดูการรับประทานอาหารกันนะครับ การเผยแพร่วัฒนธรรมก่อให้เกิดวัฒนธรรมการรับประทานอาหารที่หลากหลาย เช่น การรับประทานอาหารโดยใช้ตะเกียบ ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนจีน การใช้ช้อนส้อมหรือมีด ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของชาติตะวันตก มาดูการใช้ภาษากันนะครับ ภาษาเป็นสิ่งที่ใช้ติดต่อสื่อสารกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกัน ภาษาที่ใช้ในราชการคือภาษาไทยที่เป็นภาษากลาง นอกจากนี้ยังมีภาษาถิ่นที่เป็นภาษาเฉพาะในแต่ละภาค เช่น ภาษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือใช้ภาษาถิ่นอีสาน ภาษาเหนือใช้ภาษาไทยถิ่นเหนือ ภาษาใต้ใช้ภาษาถิ่นใต้ การพูดภาษาถิ่นจะทำให้ทราบว่าบุคคลนั้นมาจากภาคใดของประเทศไทย นอกจากนี้ยังมีคนอีกหลายเชื้อชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในประเทศไทย และมีภาษาพูดที่แตกต่างกัน เช่น จีน ญี่ปุ่น อังกฤษ ฝรั่งเศส
สำหรับหัวข้อการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นในกระแสวัฒนธรรมที่หลากหลาย นักเรียนได้ชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพฤติกรรมการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่นไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทักทาย การทำความเคารพ การปฏิบัติตนตามศาสนพิธี การรับประทานอาหาร และการใช้ภาษา ต่อไปเราจะไปดูสาเหตุที่ทำให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตเหล่านี้มีความแตกต่างกันนะคะ ซึ่งการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันเนื่องมาจากสาเหตุปัจจัยดังนี้ค่ะ สำหรับปัจจัยข้อที่หนึ่งที่ทำให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตมีความแตกต่างกันนะคะ ก็คือสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ ลักษณะของสภาพแวดล้อมก็ส่งผลให้การดำเนินชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นมีลักษณะที่แตกต่างกัน เช่น ภาคเหนือมีอากาศหนาวเย็น เพราะมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูง ส่งผลให้คนในพื้นที่สวมใส่เสื้อผ้าที่หนา และทำการเพาะปลูกพืชแบบขั้นบันได ภาคใต้ก็มีภูมิประเทศชายฝั่งทะเล ส่งผลให้คนในพื้นที่ประกอบอาชีพประมงค่ะ สำหรับปัจจัยข้อที่สองที่ทำให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของคนเราแตกต่างกันนะคะ ก็คือพื้นฐานทางวัฒนธรรมค่ะ พื้นฐานทางวัฒนธรรมก็ได้แก่ ศาสนาและความเชื่อ ศาสนาเป็นรากฐานของประเพณีและวัฒนธรรม แต่ละศาสนาก็จะมีหลักธรรมคำสอนที่ให้ศาสนิกชนนำไปปฏิบัติในการดำเนินชีวิต หลักปฏิบัติอาจแตกต่างกัน แต่ก็มีเป้าหมายเหมือนกันนะคะ คือให้ศาสนิกชนทำความดีละเว้นความชั่วค่ะ สำหรับปัจจัยข้อที่สามที่ทำให้พฤติกรรมการดำเนินชีวิตของคนเราแตกต่างกันก็คือ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีค่ะ ในชุมชนที่มีความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ช่วยให้การดำเนินชีวิตของคนในชุมชน สะดวกสบายมากขึ้น เช่น ในกรุงเทพมหานคร มีการโดยสารรถไฟฟ้า เพื่อความสะดวกสบาย และความรวดเร็ว ในชุมชนที่ประกอบอาชีพทำนา ก็มีการนำรถไถนา มาใช้แทนการใช้แรงงานจากสัตว์ค่ะ เรามาดูกิจกรรมที่เราจะต้องทำกันในชั่วโมงนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือแบบฝึกหัดวิชาสังคมศึกษานะคะ ไปที่หน้า ห้าสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันนะคะ ไปเริ่มที่จุดประกายความคิดกันนะคะ ถ้านักเรียนต้องเรียนภาษาต่างประเทศหนึ่งภาษา จะเรียนภาษาอะไรคะ เพราะเหตุใด ให้นักเรียนตอบตามความคิดเห็นของตัวเองเลยนะคะ ค่ะ ตอบเสร็จแล้วเราไปดูแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเอ็ด กันค่ะ เรื่องความหลากหลายทางวัฒนธรรม ครูจะมีตัวอย่างข้อความนะคะ แล้วให้นักเรียนตอบคำถามจากข้อความนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ คนกรุงเทพมหานครเดินทางโดยรถไฟฟ้า คนสุโขทัยเดินทางโดยรถประจำทาง นักเรียนลองมาดูนะคะว่าจากข้อความคนกรุงเทพมหานครและคนสุโขทัยมีความแตกต่างกันในด้านใดค่ะ จากตัวอย่างนะคะ เขาจะบอกว่าแตกต่างด้านพาหนะที่ใช้ในการเดินทาง ตอบง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปความแตกต่างนี้เกิดจากสาเหตุใดบ้างคะ สาเหตุที่เกิดจากความแตกต่างนี้ก็คือ ความเจริญก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีค่ะ ต่อไปไปดูที่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ คนจีนพูดภาษาจีน คนไทยพูดภาษาไทย จากข้อความ คนจีนและคนไทยมีความแตกต่างกันในด้านใดคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ด้านใดเอ่ย มีทั้งหมด ห้า ด้าน อ่า ตอบนะคะ การใช้ภาษาค่ะ ถูกต้องค่ะ ความแตกต่างนี้เกิดจากสาเหตุใดคะ ค่ะ เกิดจากพื้นฐานทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปข้อ หนึ่งจุดสอง ค่ะ คนไทยทำความเคารพด้วยการไหว้ คนเกาหลีทำความเคารพด้วยการโค้งคำนับ จากข้อความ คนไทยและคนเกาหลีมีความแตกต่างกันในด้านใดคะ ตอบว่า การทำความเคารพค่ะ และความแตกต่างนี้เกิดจากสาเหตุใดคะ เกิดจากพื้นฐานทางวัฒนธรรมค่ะ ต่อไปไปดูที่ข้อ หนึ่งจุดสาม นะคะ คนภาคเหนือรับประทานไส้อั่ว คนภาคตะวันออกเฉียงเหนือรับประทานแจ่วบอง จากข้อความ คนภาคเหนือและคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีความแตกต่างกันในด้านใดคะ ตอบว่า ด้านการรับประทานอาหารค่ะ และความแตกต่างนี้เกิดจากสาเหตุใดคะ เกิดจากพื้นฐานทางวัฒนธรรมค่ะ มาทำกิจกรรมกันต่อในหน้า ห้าสิบสอง นะคะ ไปดูกันที่ข้อ หนึ่งจุดสี่ เลยค่ะ แดนไปร่วมเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดมเข้าโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ จากข้อความ แดนและโดมมีความแตกต่างกันในด้านใด ด้านใดคะ เกี่ยวกับศาสนา ก็จะต้องเป็น ถูกต้องค่ะ การปฏิบัติตนตามศาสนพิธี ต่อไปความแตกต่างนี้เกิดจากสาเหตุใด มีอยู่สามสาเหตุนะคะ จำได้ไหม อ่ะ ตอบนะคะ สาเหตุก็คือพื้นฐานทางวัฒนธรรมนะคะ ที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปไปดูข้อ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ชูชาติอยู่จังหวัดชุมพร ประกอบอาชีพประมง ชูชัยอยู่จังหวัดเชียงราย ประกอบอาชีพหาของป่า จากข้อความ ชูชาติและชูชัยมีความแตกต่างกันในด้านใดคะ ตอบว่า เกี่ยวกับอาชีพก็จะต้องตอบว่าการประกอบอาชีพค่ะ ความแตกต่างนี้เกิดจากสาเหตุใดเอ่ย มีอยู่สามสาเหตุ ตอบว่า สภาพแวดล้อมทางธรรมชาติค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ สำหรับภาระงานในชั่วโมงนี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดตามคลิปวิดีโอหน้า ห้าสิบเอ็ด หน้า ห้าสิบสอง ให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็หน้า ห้าสิบสาม ค่ะ ให้นักเรียนเขียนแผนภาพความคิดจากที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ข้อ สอง และข้อ สาม ค่ะ ทำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ส่งคุณครูนะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เราจะพบกันอีกครั้งในชั่วโมงหน้านะคะ กับวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ